ตกลงพี่เอารุ่นนี้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวจัดส่งให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขายได้ละหนึ่งใบ
นี่มันวันครบรอบ1 ปีของเรานะ ตกลงจะดูบอลใช่ไหมแค่นี้นะ
ผู้จัดการสวัสดีค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็พี่แมนนะดิวันนี้นะวันครบรอบ1 ปียังจะมีหน้ามาขอดูบอลอีกต่างหาก
อุ้ยผู้จัดการคะอย่างนี้ยอมไม่ได้ค่ะ หนูเคยเจอมาแล้วเคสนี้ค่ะ เราต้องเชือดไก่ให้ลิงดูค่ะ
พี่แมน ถ้าวันนี้เราไม่เจอกันนะ เราเลิกกัน
เยี่ยมไปเลยค่ะผู้จัดการต้องอย่างนี้รับรองว่ามาแน่ๆเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฟ้า แหม ตัวเองอะ
คิดว่าจะไม่มาแล้ว
มาสิครับฟ้าฟังพี่นะในชีวิตพี่เนี่ยนะไม่เหลืออะไรเลยมีอยู่3อย่างที่พี่เหลือ3สิ่งสุดท้ายถ้าโลกจะแตกพี่ก็ขอ3สิ่งสุดท้ายที่อยู่กับชีวิตพี่1ฟ้า2ฟ้า3ก็ยังเป็นฟ้าอยู่ กี่โมงแล้วเนี่ย2 ทุ่มกว่า2 ทุ่มกว่าเตะยังวะ ได้ครับผมเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวขอส่งมาเจไปบอกเพื่อนก่อน
อ๋อได้ค่ะได้
ฟ้าพี่ขอตัวแป๊บเดียว
ค่ะ
รอเลยนะคะ
อ้าวสาธิตมาพอดี ครับผม จ๋า ลงจ้าลงสนามแล้วเหรอ วันนี้พี่ก็ ใช่จับมือกันแล้วใช่จับมือกันแล้วโยนเหรียญแล้วเหรอ
โยน
จ้าสวัสดีครับผม
เหรียญ พี่แมนวันนี้นะฟ้ามีเรื่องเล่าให้ฟังแล้วโหเนี้ยฟ้ากำลังขับรถอยู่ดีๆนะอยู่ดีๆนะมีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าฟู ฟ้าตกใจหมดเลยพี่แมน
เสียบดิเสียบเลย
เสียบเลยค่ะพี่แมนดูรถมันจะคว่ำเลยนะคะ
อ๋อไม่ พี่ อะไรนะ อ๋อคือพี่กำลังจะบอกว่าคนขับรถสมัยนี้มันก็อย่างนี้เนี่ยไม่ค่อยมีมารยาทอะไรอย่างเงี้ย
กลัวมากเลย มันน่ากลัว
มันเด้อนะ
ก็ฟ้าเห็นหูน่ากลัวมากเลยค่ะคนขับรถมอเตอร์ไซค์
ได้นะ
โอ๊ยตายแล้วนะเธอ
เฮ้ยอย่างนี้เฮ้ยอย่างนี้ไล่ออกเลยดีกว่าว่ะ
ใหม่นะ โอ๊ย
ไล่ออกเลย
พี่แมนคะ เพิ่งมาใหม่2 วันเองค่ะ
อ๋อเปล่าคือพี่
เดี๋ยวเอาผ้ามาเช็ด
ไม่ใช่
ค่ะ
มัน2 ครั้งแล้วนะผม
ยังเลยพี่แมน
จ้าไม่เป็นไรจ้า
เดี๋ยวหิวข้าวก็เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนแล้วกันนะพี่แมนเดี๋ยวเราต้องเดินออกไปข้างนอก
ได้ครับผม มุมธงแล้วเหรอไปมุมธงเหรอ ต้องอย่างนั้น
ถ้าเกิดว่าเรามีลูกเราจะมีมีลูกกี่คนดีนะ
ลูกควบลูกครึ่ง อ๋อ คือพี่บอกว่ามีคนเดียวก็พอนะ สมัยนี้มันเลี้ยงยากแต่ว่าถ้ามีคนหนึ่งพี่อยากจะได้เป็นลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักเนอะถ้าลูกเราเป็นลูกครึ่งสวยก็น่ารักมากๆแม่
ใช่ เม็ด สองดีมาก
สองมีเม็ดสอง
เต็ม
สองพี่แมนคะเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อเชิญเลยจ้ะเชิญเลยจ้ะ
ค่ะ
เฮ้ย
โอ้จะการเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
สำออยนี่สำออย ไม่ได้ อย่าไปให้เว็บอย่าไปให้สำออยตัวเล็กมันพุ่ง ไม่ได้ อ๋อ ฟ้าเป็นกลับมาแล้วเหรอครับไปห้องน้ำ
พี่แมน
จ้ะ
ฟ้าลมเมื่อกี้อ่ะพี่แมนพูดว่าอะไร
พี่ สำออยคือพี่ไม่ได้ว่าน้องฟ้าจ้ะ พี่ไม่ได้ว่าน้องฟ้าคือพี่
ถ้าพี่แมนรักฟุตบอลมากก็ไปอยู่กับฟุตบอลเลยไป
ดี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  นี่นะเนี่ยนะ
ได้พี่แมนงั้นเราเลิกกัน
เย้ เยี่ยมเลยสุดยอดแค่สามอ่ะสุดยอดเลย เดือนโอ้โหนี่เมื่อกี้นะบอกตรงนะเสียวอยู่นานมากคือแบบทนมานานแล้วทนมานานแล้ว ทนมานานแล้ว พอ90 นาทีพอแค่นี้นับจากนั้นเรื่องจบ อย่าต่อเวลายืดเยื้ออย่าต่อเวลาไปไปไปดี ดี จะจบหรือยัง กูไม่อยากรู้แล้วไป